มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆปั่นกินเด้อจ้ะเด้อ แช็กเนาะจ้ะแช็กกับขนมปัง กรอบจ้ะขนมกรอบ บ่แม่นคุกกี้เด้อ แม่เอม่าชอบใส่ยี่ห้อนี้จ้ะ เอาแค่วแห้งก่อนนะ จะประมาณนี้จ้ะ ขนมเต็มปากเว้าบ่ได้เลยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นแยมจ้ะแยมราสเบอร์รี่เอ่อ แยมสับปะรดแยมแอปเปิ้ลแยมอย่างก็ได้เลยจ้ะเอามากินกับอันที่แม่เอม่าทำก็คืออร่อยมากจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่เราจะกินกับด้วยจ้ะอุ้ยกินกับหรือกินแก้มเหรอวันนี้จ้ะ อ่าซื้อมาแล้วก็ต้อง เอาไปล้างก่อนเลยจ้ะวันนี้ซื้อกล้วยราคาถูกมาเอามาเอ็กตร้าก็คือจะเป็นของถูกด้วยจ้ะ อันนี้เหลืออะไรเนาะในเต้นยองๆน่ะแอปเปิ้ล เขียงที่เราจะใช้นะจ้ะตัวเขียงก็จะประมาณนี้เล็กๆจ้ะ ล้างองุ่นเสร็จแล้วองุ่นก็กินไปแล้วหน่อยหนึ่งแล้วจ้ะมันก็เลยเป็นพวงไม่ค่อยงามจ้ะ ล้างแล้วก็เอาองุ่นมาเช็ดมาเช็ดเนาะเพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่ต้องย้อยจ้ะ แล้วก็กล้วยด้วยจ้ะ กล้วยเราก็จะหั่นเป็นชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ว่ากันไปจ้ะ กล้วยนี่ก็ถูกเนาะจ้ะซื้อในโลละประมาณสิบเจ็ดโคนนี่แหละจ้ะ บ้านเราก็จะเป็น เป็นประมาณเดี๋ยวเด้อแม่มาซื้อมานี่ก็คือโลละสิบเจ็ดโคนเป็นเงินบ้านเราก็โลละ โลละประมาณห้าสิบบาทจ้ะ หั่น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  เสร็จแล้วเราก็มาจับทำเป็นเรียงสวยๆจ้ะแต่อันนี้ไม่ค่อยสวยหรอกไม่รู้ว่าส่วนด้านซ้ายด้านขวาตรงกลางอยู่ตรงไหนจ้ะบัดนี้เราก็มาหั่นแอปเปิลต่อจ้ะแอปเปิลนี่ไม่ปอกเปลือกแล้วจ้ะเขาบอกว่ามันจะได้ถ่ายง่ายอะไรประมาณนี้เนาะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นบางก็แล้วแต่เราชอบนะจ้า ตรงที่ตรง ใจมันตรงกลางแม่เอมม่าก็เอาไว้ให้น้องให้น้องหนูให้มัสวินนะจ้า นี่ผลไม้อย่างอื่นเรา ก็มาล้างๆที่จะส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานแล้วก็กินคู่กันนี่เข้ากันมากๆแล้วได้จ้ะ อันนี้ก็เป็นชีสจ้ะ ชีสนี่ก็มีหลายยี่ห้อเนาะมันก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบชีสแบบไหนอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นปลาร้าเนาะจ้ะว่าชอบแบบหนุ่งมากหนุ่งน้อยชอบเป็นตัวเป็นตอนชอบอะไรประมาณนี้นะจ๊ะโอ้ยแซ่บแห้งชีสไหมนี่เลยจ้ะแยม อาหารอันนี้คนนอร์เวย์เขาจะชอบกินนะจ๊ะแม่เอม่าก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ทำไมว่าไม่ค่อยได้ทำจ้ะพี่น้องมันก็ไม่ได้แพงนะผลไม้ก็เราซื้อตามที่เราชอบมันบ่ล่ะที่จริงลูกแพรอะไรเงี้ยมันไม่ได้ แม่เอม่าคิดว่ามันไม่ได้เหมาะกับจะมาทำแบบนี้เราจ้ะแต่ว่าก็ซื้อมาก็คือมาทำตกแต่งให้มันสวยงามแล้วจ้ะเนาะลูกแพรแล้วก็อันนี้จะเป็นชีสจ้ะชีสก็หั่นชิ้นหนาชิ้นบางชิ้นเล็กแล้วแต่เฮาจ้ะส่วนแม่เอม่าจะไม่ไม่ไม่ค่อยใส่ อ่าไม่ค่อยใส่ชีสเยอะแบบเผ็ดสิ้นสิ้นบ่ใหญ่นะจ๊ะแต่ถ้าเป็นเป็นบ้านไอ้น้อยทำไอ้น้อยบอกว่าทำแบบกินกันชิ้นใหญ่มากว่าซั่น
นั้นอย่างชัด ราวกับว่า ตั้งใจจะแสดงตัวให้พ่อได้
นี่จ้ะก็จะประมาณนี้เอาไม้จิ้มฟันนะจ๊ะไม้จิ้มฟันใหม่นะแล้วก็มาทำมาจิ้มจิ้มจิ้มไว้ไงแล้วก็เอาไปกินอย่างกินแบบคู่สากินแบบอบอุ่นอยู่กับครอบครัวกับหมู่กับพวกก็ได้เลยจ้ะมาเบิ่งมาเบิ่งมีอีหยังเนี่ยนี่ว้ายเป็นตาแซ่บบ่ชีสก้อนเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย อืม ขาดสตรอเบอรี่จ้ะเพราะว่าสตรอเบอรี่มันแพงเนาะ อันนี้ขนมแช็กนี่ก็คือขนมปังกรอบรสชาติออกจะมันๆเค็มๆด้วยจ้ะแซ่บหลาย เสร็จแล้วได้เวลากินแล้วไปไปเสิร์ฟกันเสิร์ฟคุณสาเสิร์ฟแม่เอม่าแล้วก็เสิร์ฟเจ้าของนี่แหละเออแล้วก็เสิร์ฟเอม่าน้องจ้ะ กินข้าวแลงเลยจ้ะผ่านไปประมาณสองชั่วโมงก็เป็นกินเป็นอาหารนี่จ้ะเขาจะเรียกว่าเป็นอาหารว่างหรือเป็นของกินเล่นก็ได้เลยจ้ะเพราะว่ามันไม่มีข้าวมันมีอะไรคือกินแล้วมันก็ไม่ได้อิ่มนานนะจะเป็นของกินเล่นหรือเวลาเพื่อนมาหาอะไรประมาณที่เพื่อนมาเที่ยวหานะกินอะไรประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็ แม่อาม่าก็ เอาไม้จิ้มฟันมาเสียบเสียบนะจ๊ะถ้าเราไม่อยากจิ้มใช้ไม้จิ้มฟันก็จะ เอาใส่แล้วก็เข้าปากไปเลยจ้ะ สุบสุบใส่อย่างนี้จ้ะ สุบใส่ ก็ใส่ชีสแล้วแต่ผลไม้ที่เราชอบถ้ามีสตรอเบอรี่ยังคักเนาะเอ็มม่า ลูกแพร
You okay?
ไม่ใช่ไหมไทยเลยจ้ะ
I suppose we'll stop asking that.
แอปเปิ้ล
One point one, alright? Attacking the rat's nest.
I'll cut the bullshit, Marshall. You're lucky to be alive.
กล้วย องุ่นนี่แบบนี้จ้ะ
I'm in line to inherit a monster debt and a fucked up legacy.
You know, Marshall, if you don't want it, that's fine. But Susie does. Your father does.
Maybe, maybe you could help us. That'd be good. I think you
อาม่าทำไงมั่ง อืมมามาขนมปังขนมกรอบอยู่ลูก
Mm.
เอม่าไม่ชอบชีสจ้ะ คุณสากับบมักชีส แม่มาจัดการชีสคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวง่ายเสียอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลีดิดผมไปจะกิน ไม่รีกจะอยู่หรือเปล่า
Har bringebærsylte.
นายอยู่หรือเปล่า ใส่แยมจ้ะใส่แยมน้ำบริมักแยม แยมนี่ก็อันนี้เป็นแยมราสเบอร์รี่จ้ะ แยมอย่างอื่นผลไม้ชนิดอื่นก็อร่อยไม่แพ้กันจะเอาที่จะชอบ
Sånn. Det er gode. Alle.
Hvordan skal ta i munnen da? Fordi her hva heter pinne?
Å nei.
Ja, jeg gjør sånn. เห็นไหมไม่ใส่แยมเหรอลูก Jeg gjør sånnวะ <laughs> Kanskje må den må ha. เอาครึ่งหนึ่งไงพี่น้องมันใหญ่โพด ดัน
Salt og søtt, veldig godt.
ลิสตู ฮะ ซาลสด
Ja.
อืม ไทยนอร์เวย์มากหลายจ้ะ
It's what we make.
อันนี้มันมันมันเค็มๆเนาะเค็มกับ
And we all care
พวกอัน
we all work,
หวานๆผลไม้แซ่บแห้งเพิ่นว่า
fight for it. This is one of the last family-owned stations in the Copper.
นะคะกูเหรอเนาะ
Har du sett den?
Social suits come take
Men den frukta der, men bare en liten sånn.
มันก็ใส่แยมกับชีสจ้ะ ของหวานของข้าวผสมกันอีกแล้ว คนนอร์เวย์แซ่บคือเก่า อืม อืม
Yeah, it's great. Nice and slow.
ปกติแม่เอมม่าจะทำเสียบเสียบไว้เต็มจ้ะ ไม่ให้คุณสากับเอมม่า ทำไว้หน่อยนึง หลังจากนั้นถ้ามันหมดก็ให้เขาทำเอง แต่วันนี้ขี้ค้านจ้ะเลยไม่ทำให้ ใช่ไหมเอมม่า
Dinner's ready, Sam.
โอ้ยถ้ามีสตรอเบอรี่เนี่ย เอาไม่อย่างนอกแบบนี้ ถ้ามีสตรอเบอรี่นี่สุดยอดเลย
Så der, ja.
All right. Might be good to see how the other half is.
อ่าไม่พอ ใส่ส้มเขียวหวานและใส่ชีสไม่พอ
I thought she broke up.
ไม้มันสั้นเกินจ้ะ เออ มันเสียบชีสไม่พอ เอาชีสเข้าไปก่อนแล้วค่อยกินแบบนี้ทีหลังจ้ะ ไม่มันสั่นโพด ถ้าดันไปอย่างนี้เห็นไหม
เห็น
โอเค
แต่ว่าเห็นแต่ถูกนี่
เอาละ อย่างนี้ก็ได้ทั้งนั้น
Ja.
พี่สัปปะ
Oh, it's working.
โอ้ย
Not bad they're looking at you. Your glasses.
Wow, han har fått ører.
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อะไรบอก เอฟ ซี ด้วยสิ
ไม่รู้
หู
Mm, I just guess it was hard.
ลูกพับนะแม่มากก็เอามาโชว์เฉยๆเด้อเพราะว่ารู้สึกว่าลองกินแล้วมันไม่เข้ากันนะจ๊ะถ้าผลไม้ที่เข้ากันมากๆก็คือองุ่นนี่แหละจ้ะมันจะหวานๆเปรี้ยวๆนะแล้วก็สตรอเบอรี่อะไรเงี้ยกล้วยก็เข้าจ้ะแต่ว่าถ้ามีแบบมะม่วงอะไรด้วยเงี้ยก็ ก็โอเคเลยจ้ะก็แซ่บอยู่แล้วก็อันเนี้ยเขาจะมีเป็นคล้ายๆซอสถ้าบ้านเรามันคล้ายๆซอสซอสพริกนะจ๊ะมันจะเรียกว่ายังไงซอสพริกหรือเป็นซอสมันจะออกเปรี้ยวๆอ่ะพี่น้อง เผ็ดน้อยนึงเปรี้ยวๆก็คือแพงแพงเหมือนกันนะที่ร้านค้านะก็คือแฟนไอ้น้อยเนาะได้มา ได้ทางทางบริษัทที่ทำงานเขาให้มาพวกแม่ไอ้มาลองมากินมากินเนี่ยเขาให้มากินแบบนี้แหละพี่น้องไม่แซ่บไม่แซ่บคือเปรี้ยวแล้วแบบไม่มีความอร่อยแล้วแถมแพงด้วยเออไม่รู้ว่าเขากินเขากินได้ยังไง
Men du får dem tilbake?
กินกันเสร็จแล้วพี่เอสพี่ออยก็โทรมาประชุมสายคุยกันจ้ะ แม่ไอ้มาก็แซวว่าอ้ายเอสทำไมหนวดยาวมากเลยว่าเพิ่นก็เลยจับหนวดเพิ่น อันนั้น ก็แม่เอมาก็มาหั่นกล้วยต่อเลยจ้ะจะเอาเข้าช่องฟรีซ เนี่ยกล้วยก็หั่นหั่นใส่ถุงไว้แล้วก็ พวกผลไม้อย่างอื่นก็เหมือนกันคือแม่เอมาทำตัวเหมือนเป็นคนที่ประหยัดเหมือนมีเงินเยอะมันบอกจ้ะแต่ไม่ใช่นะก็คือประมาณว่า อันไหนที่มันประหยัดประมาณว่ากล้วยอย่างนี้แหละถ้าเกิดว่าเราไม่กินกินไม่หมดมันก็จะแบบเราซื้อเวลาราคาถูกมากินไม่หมดมันก็จะเสียเน่าเฉยๆแม่มากก็จะหั่นเข้าช่องฟรีซไว้ทำผลไม้ปั่นจ้ะแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่ตัวเองชอบนี่ก็คือไม่ประหยัดก็ซื้อเต็มที่จ้ะ เนี่ยแอปเปิลก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะหั่นต่อ อืมได้แล้วจ้ะสองถุง ตอนช่วงที่มะละกอ ไม่ใช่มะละกอหลายไปแล้วปัจจุบันตอนช่วงที่มะม่วงถูกนะแม่เอ็มม่าก็ไม่ได้ซื้อแบบมาหั่นเข้าช่องฟิตเวลาเราปั่นเนาะจ้ะนะแต่พูดถึงถ้าจะหั่นเข้ามันก็ช่องฟิตไม่ค่อยว่างด้วยเลยจ้ะเนี่ย ดูสิเนี่ย จะเอาไว้ตรงไหนดีอ่ะโอ้ย ดูสิเนี่ย ช่องฟิตข้างล่างก็เต็มจ้ะ เวลาอะไรมันลดราคาเราก็ซื้อไว้เนาะไอศครีมก็ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์